สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Inspired by Muk ค่ะ topic ของวันนี้นะคะก็คือเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองยังไงให้ได้ผล ไปดูกันเลยค่ะ Let's go! ค่ะสำหรับมุกนะคะ สิ่งที่สำคัญอันดับแรกในการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองนะคะ ก็คือการ set your goal นะคะ หรือว่าการตั้งเป้าหมายนั่นเองค่ะ เราต้องรู้ว่าเราจะเรียนภาษาอังกฤษไปเพื่ออะไรเรียนไปทำไมนะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดในการตั้งเป้าหมายของเรานะคะก็คือการกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนค่ะ ว่าเราจะสิ้นสุดเป้าหมายนั้นเมื่อไหร่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น มุกกำลังเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองอยู่ มุกก็ตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้ใน 1 ปีค่ะ ส่วนที่2นะคะก็คือการ set your time นะคะ หรือว่าการตั้งเวลาที่ชัดเจนให้กับตัวเองในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ของมุกนะคะ มุกตั้งไว้ 3 เวลาต่อวันนะคะ ตอนเช้า 5-10 นาทีหลังตื่นนอนนะคะ เป็นการจดคำศัพท์ใหม่ๆ หรือว่าประโยคใหม่ๆของวันนั้นนะคะ แล้วก็หลังจากเลิกงานนะคะ 1-1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เป็นการทบทวนคำศัพท์หรือว่าประโยคใหม่ๆ ของที่เราจดไปตอนเช้านะคะ ขึ้นอยู่กับว่ายากง่ายแค่ไหนนะคะ หรือว่าสั้นยาวแค่ไหนนะคะ ระยะเวลาในช่วงนี้ก็จะยืดหยุ่นตามความยากง่ายของประโยคที่เราจดมานะคะ แล้วก็ 5-10 นาทีนะคะ ก่อนนอนค่ะ ถามว่าทำไมต้องมีช่วงนี้ก็คือเป็นการทบทวนว่าทั้งวันที่เราเรียนมาเนี่ยเราจำอะไรได้บ้างนั่นเองนะคะ ถ้าหากเราไม่ตั้งเวลาที่ชัดเจนในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะมีข้ออ้างมากมายนะคะ เช่น วันนี้ฉันยุ่ง วันนี้ฉันไม่ว่างเลย วันนี้ฉันเหนื่อยมาก วันนี้ฉันอยากจะไปเจอเพื่อน วันนี้ฉันอยากจะไปปาร์ตี้ วันนี้ฉันอยากจะไป relax นะคะ เราจะมีข้ออ้างต่างๆ นานามากมาย เราจะไม่มีเวลาให้กับตัวเองในการเรียนภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนที่ 3 นะคะ ก็คือการ copy and repeat นะคะ เป็นการคัดลอกแล้วก็ท่องจำประโยคนะคะ ถามว่าทำไมต้องคัดลอกและท่องจำนะคะ เพราะว่าตัวมุกเองเนี่ยมุกไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษเลยนะคะ คือเอาง่ายๆว่าติดลบนะคะ แล้วก็วิธีที่ทำให้มุกไปถึงเป้าหมายของมุกได้ว่าจะพูดภาษาอังกฤษให้ได้ภายใน 1 ปีนะคะ มุกก็ต้องใช้การ copy แล้วก็ท่องจำนะคะ มุกทำยังไงมุกใช้วิธี copy คำถามนะคะ แล้วก็คำตอบออกมาทั้งประโยคนะคะ แล้วก็เอามาใส่ในเวลาที่เราเซตไว้ในข้อ 2 นะคะ มุกใช้ คำถามและคำตอบในแต่ละวันเนี่ยมุกจดไว้ประมาณ 5-10 ประโยคต่อวันนะคะ เป็นประโยคใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใช้เวลาที่เซตไว้เนี่ยเอามาท่องจำแล้วก็เรียนรู้คำถามและคำตอบนั้นๆนะคะทำไมต้องเอามาทั้งคำถามและคำตอบ นะคะ ก็เพราะว่าถ้าเรารู้แต่คำถามเราไม่รู้คำตอบ เราก็จะไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อยู่ดีนะคะ และทำไมเราต้องเอามาใส่ในเวลาที่เราเซตไว้ เพราะว่า โดยส่วนตัวมุกเนี่ยมุกทำงานประจำนะคะ ก่อนหน้านี้มุกก็จะยุ่งมากแล้วก็ ลูกค้าเยอะมาก พอเรายุ่งทั้งวันเราก็จะรู้สึกเหนื่อยแล้วเราก็จะไม่อยากเรียนนะคะ เห็นไหมคะ เหนื่อย ไม่อยากเรียนขี้เกียจนะคะ เรียนภาษาอังกฤษอย่าขี้เกียจค่ะ เราต้องขยันนะคะ นี่ก็คือทำให้มุกต้องเซตเวลาในข้อ 2 ไว้นะคะว่ามีเวลาไหนบ้างที่มุกจะมาเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองนะคะ มาค่ะ ถึงช่วงเวลาในการปล่อยของนะคะ ก็คือส่วนที่ 4 เป็นการ start chatting นะคะ หรือว่าการเริ่มแชทนั่นเองค่ะ มุกหลังจากที่ ได้คัดลอกแล้วก็ท่องจำประโยคมาสักระยะหนึ่งนะคะ มุกก็รู้สึกว่าฉันร้อนวิชาจังเลย ฉันอยากจะเอาภาษาอังกฤษที่ฉันเรียนรู้มาด้วยตัวเองเนี่ย ลองใช้ดูบ้างนะคะ มุกก็เข้าเว็บไซต์เลยค่ะ เป็นเว็บ Interpol นะคะ หรือว่าเว็บแลกเปลี่ยนภาษานั่นเองนะคะ หลายๆคนอาจจะใช้หลายๆแอป หลายๆเว็บก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะคะ แต่สำหรับมุกเนี่ย เว็บไซต์แรกที่มุกใช้ก็คือ Interpol นะคะ มุกเข้าไปแล้วก็ลองหาเพื่อนคุยนะคะ มุกเริ่มจากคนที่อยากเรียนภาษาไทยก่อนนะคะ เพราะว่าทำไมต้องเริ่มจากคนที่เรียนภาษาไทยก่อน เพราะมุกก็เริ่มเรียนภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อาย เราไม่เขินที่จะใช้ภาษาที่สองของเรานะคะ ดังนั้นมุกเลยเลือกคนที่อยากเรียนภาษาไทยก่อน มันทำให้เรา คุยกันได้ง่ายขึ้น แล้วก็ ไม่เคอะเขินในการที่เราจะพูดถูกหรือว่าพูดผิดนะคะ เราสามารถที่จะสอนภาษาไทยเขาได้ แล้วเขาก็สามารถที่จะสอนหรือว่าแก้ไขภาษาอังกฤษให้เราได้ค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือการ find an opportunity to talk นะคะ ก็คือการหาเพื่อนคุยนั่นเองนะคะทำยังไงมุกก็ใช้เพื่อนจากใน Interpol นั่นแหละค่ะ ออกมาคุยข้างนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line Application หรือว่า Messenger Facebook หรือว่า WhatsApp นะคะ ได้หมดเลยทำยังไงก็ได้ให้เราได้คุยนะคะ กับเพื่อน ได้การออกเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น voice message นะคะ หรือว่าจะเป็นการวิดีโอคอลนะคะสำหรับตัวมุกเองเนี่ย ส่วนตัวมุกไม่ชอบการวิดีโอคอลสักเท่าไหร่นะคะ จะเป็นการส่ง voice message มากกว่า แล้วก็เป็นการออกไปหาเพื่อนข้างนอกนะคะ เพื่อนคนแรกที่มุกได้จากการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ ตอนมุกขึ้นไปเที่ยวที่เชียงใหม่เองนะคะ เป็นเพื่อนชาวสิงคโปร์นะคะ หลังตอนนั้นมุกเรียนภาษาอังกฤษได้แค่ 3 เดือนเองค่ะ ก็พูดผิดพูดถูกนะคะ คำไหนไม่ได้ก็เปิด Google Translate นะคะ เราอย่าอายนะคะที่จะถาม เพื่อนของเรานะคะ หรือว่าถามคนต่างชาติว่าคำนี้ออกเสียงยังไง คำนี้พูดยังไงนะคะ หรือว่าเราจะใช้คำนี้ยังไงนะคะ เพราะว่า ถ้าเราอายเราก็จะไม่ได้อะไรเลยจากการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ แต่ถ้าเราถามเนี่ย การถามไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ การถามทำให้เรารู้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อนของเราหรือว่าคนต่างชาติที่เราถามเนี่ย เขาก็สามารถช่วยแก้ไขให้เราได้นะคะทำให้เรารู้ทั้งจุดอ่อนของเรา แล้วก็ได้รับการพัฒนาแก้ไขจุดอ่อนของเราด้วยค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือการ note down new words นะคะ เป็นการเพิ่ม คลังคำศัพท์ใหม่ๆ ให้เรานะคะ หลังจากที่เราได้แชทนะคะ ได้วิดีโอคอลได้ voice message หรือว่าเป็นการออกไปเจอเพื่อนใหม่ๆแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมีคำศัพท์ใหม่ๆมากมายนะคะ ประโยคใหม่ๆมากมาย แล้วก็เปิดสมุดค่ะ แล้วก็จดคำศัพท์ใหม่ๆ ประโยคใหม่ๆลงไปนะคะ พร้อมคำแปลนะคะ แล้วก็นำคำศัพท์หรือว่าประโยคนั้น พยายามนำกลับมาใช้นะคะ เป็นการ repeat นะคะ ถ้าเกิดเราแค่จดใส่ในสมุดแล้วก็เก็บไว้นะคะ เราก็จะไม่ได้อะไรเลยจากประโยคใหม่หรือว่าคำศัพท์ใหม่ๆที่เราได้มานะคะ เพราะว่าการเรียนภาษาอังกฤษที่ดีนะคะ หรือว่าเรียนภาษาอังกฤษให้จำได้ก็คือการ repeat บ่อยๆ นั่นเองค่ะ มาถึงส่วนที่ 7 นะคะ ส่วนนี้สำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับมุก ก็คือการ set everything around you in English นะคะ as much as possible นะคะ เป็นการเซตทุกๆอย่างนะคะ รอบๆตัวเรานะคะ ให้เป็นภาษาอังกฤษมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ สำหรับตัวมุกนะคะ พอมุกเริ่มเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย ได้สักระยะหนึ่งแล้วมุกเริ่มได้คำศัพท์ใหม่ๆ รู้คำศัพท์ใหม่ๆ รู้ประโยค แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษกับคนต่างชาติได้บ้างแล้วนะคะ มุกก็เปลี่ยนนะคะ ทุกๆอย่างรอบๆตัวมุกเลยนะคะ ให้เป็นภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นหนังนะคะ ที่เราไปดูนะคะ มุกก็จากที่ดูเป็นภาษาไทยนะคะ พากย์ไทยก็เปลี่ยนเป็นซาวด์แทร็กนะคะ ถามว่าแรกๆยากไหม ยากค่ะ แล้วก็ไม่สนุกเลย เพราะว่าเราต้องทั้งฟังนะคะ แล้วก็ทั้งอ่านซับไตเติลนะคะ แต่ว่าพอเราฝึกไปสักระยะหนึ่งนะคะ เราจะรู้สึกว่า มันไม่ยากนะคะ แล้วมุกก็เปลี่ยนจากซับไตเติลไทยนะคะ เป็นซับไตเติลภาษาอังกฤษนะคะ เป็นการใช้หูเราฟังมากกว่าตาอ่านนะคะ พอเราฟังว่า เอ๊ะ คำนี้ออกเสียงอย่างนี้ถูกไหม หรือว่าเราเข้าใจถูกต้องหรือเปล่า เราก็แค่ใช้ตาเราอ่านบางประโยคนะคะ ว่าเราเข้าใจถูกต้องตามที่เขาสื่อสารหรือเปล่านะคะ มุกเปลี่ยนเพลงที่ฟังนะคะ จากเพลงไทยนะคะ เป็นเพลงสากลนะคะ เป็นเพลงต่างชาติหมดเลย เปลี่ยนคลื่นวิทยุทั้งหมดเลยนะคะ ให้เป็นภาษาอังกฤษ เพื่อที่มุกจะได้ยินภาษาอังกฤษ หรือว่าได้ยินสำเนียงภาษาอังกฤษ ประโยคภาษาอังกฤษในทุกๆวันนะคะ เพราะว่ามุกใช้เวลาในการขับรถไปทำงานหรือว่าไปหาลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะคะ แล้วก็เป็นการเปลี่ยน อีกเรื่องนึงก็คือการเปลี่ยน หนังสือที่อ่านนะคะ จากเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือภาษาไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาหรือว่าหนังสือนิยายรักนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เริ่มจากหนังสือง่ายๆนะคะ เป็นหนังสือนิทานเด็กนะคะ หรือว่าหนังสือที่ใช้สำหรับเด็กนะคะ เพราะว่าเป็นคำศัพท์ในหนังสือเนี่ยคำศัพท์จะง่ายนะคะ คำศัพท์ที่เข้าใจง่าย แล้วก็จะมีการอธิบายนะคะ ประโยคหรือว่าคำศัพท์ที่เขาเน้นในเรื่องนั้นนะคะ มุกซื้อหนังสือจาก C1 Book นะคะ จะมีหนังสือเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษมากมายเลยค่ะ แล้วก็จะมีคำศัพท์อยู่ในหนังสือนั้นด้วยเนาะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในการเรียนภาษาอังกฤษของมุกก็คือการเปลี่ยน ภาษาในโทรศัพท์นั่นเองค่ะ มุกเปลี่ยนจากภาษาไทยที่เราใช้ทุกๆวันนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ แรกๆงงมากค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า คำนี้มันแปลว่าอะไรนะคะ เราก็ต้องพอเปิดไปเจอ คำสั่งหรือว่า setting ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ มุกก็ต้องจดคำนั้นนะคะ แล้วก็เอาไปแปลใน Google Translate นะคะ ว่าคำนี้เขาต้องการให้เราทำอะไรนะคะ แล้วค่อยกลับมา เซตหรือว่ากลับมาตั้งค่าดำเนินการต่อในโทรศัพท์นะคะ แรกๆก็ยากเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหลังๆมันก็สนุกเนอะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารู้คำศัพท์มากขึ้น แล้วก็ รู้สึกว่า หูเราเนี่ยจะชิน ตาเราจะชินกับภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะ ค่ะ ส่วนที่ 8 นะคะ ก็คือการเปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองนะคะ Open up new opportunity for yourself นะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องทำเหมือนๆกันนะคะ หรือว่าไม่จำเป็นต้อง copy มุกนะคะในเรื่องนี้ ตัวมุกเองเนี่ยพอเริ่มเรียนภาษาอังกฤษได้สักประมาณ 2 ปีนะคะ มุกก็สมัครไปเป็น Au Pair นะคะ ที่สวีเดนนะคะ เป็นความ ไม่เรียกว่าคึกคะนองค่ะ เพราะว่ามันเลยวัยคึกคะนองมาแล้วเนาะ แต่ว่าเป็นความที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ test นะคะ เราอยากจะทดสอบภาษาอังกฤษที่เราเรียนมาด้วยตัวเองเนี่ย ว่า เราเรียนมาแล้วมัน สามารถใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยได้จริงหรือว่ามากน้อยแค่ไหนนะคะ มุกก็สมัครแล้วก็เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ใน สังคมที่เขาพูดภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ ไม่พูดภาษาไทยเลยนะคะ โดยการที่เอาตัวเองมาเป็น au pair นะคะ พอมาแรกๆเนี่ยก็รู้เลยค่ะว่าที่เราเรียนมาเนี่ยมันไม่มากพอนะคะ เพราะว่ามีคำศัพท์หลายๆอย่างนะคะ ที่มุกไม่รู้อย่างคำศัพท์สำหรับเครื่องครัวนะคะ ห้องครัวหรือว่าอาหารต่างๆนะคะ เพราะว่าเราอยู่ไทยเนี่ยเราใช้แต่คำศัพท์ภาษาไทย ใช้แต่ทุกอย่างที่เป็นภาษาไทยนะคะ ไปช้อปปิ้งไปซื้อของเนี่ยก็เป็นภาษาไทยหมดเลยนะคะ เราไม่เคยเห็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่พอเรามาอยู่ต่างประเทศเนี่ย เราก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆมากมาย มุกได้คำศัพท์เกี่ยวกับห้องครัวเยอะมากนะคะ แล้วก็คำศัพท์เกี่ยวกับอาหารเยอะมากนะคะ แล้วก็ แรกๆเนี่ยในช่วงเดือนแรกเนี่ย ก็จะมีการสื่อสารไม่เข้าใจหรือไม่ตรงกันบ้างกับ host family นะคะ แต่ว่ามันก็ผ่านไปได้เพราะว่าเราก็ถามเขานะคะ อย่ากลัวที่จะถามนะคะ เราก็ถามเขาว่าเขาหมายความว่าอย่างนี้ใช่ไหม ถูกต้องหรือเปล่า เราเข้าใจถูกไหมนะคะ อันนี้ก็คือการเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ได้ไป เจออะไรใหม่ๆนะคะ ได้เอาชีวิตตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมที่เขาใช้ภาษาอังกฤษจริงๆนะคะ แต่จริงๆจะบอกว่ามาสวีเดนก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนะคะ เพราะว่าที่นี่ใช้ภาษา Swedish เนอะตอนนี้มุกก็เรียนภาษา Swedish อยู่ด้วยนะคะ เย้ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 9 ค่ะ สิ่งที่มุกอยากจะบอกสำหรับข้อ 9 นะคะ ก็คือ don't be lazy นะคะ don't be lazy and always keep improving yourself นะคะ อย่าขี้เกียจนะคะ อย่าขี้เกียจในการที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ อย่าขี้เกียจที่จะท่องศัพท์ อย่าขี้เกียจที่จะเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ หรือว่าออกไปพบเจอผู้คนนะคะ แล้วก็ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะสองอย่างนี้นะคะ ถ้าเราทำได้นะคะ เราจะประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างนะคะ อย่าขี้เกียจแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ มุกขอ จบด้วยประโยคประโยคนึงนะคะว่า You can allow yourself to get tired sometimes, but don't allow yourself to give up on the goal. เพราะว่า เรานะคะสามารถที่จะเหนื่อยได้นะคะ ท้อแท้ได้นะคะ ล้มลงได้นะคะ เราอนุญาตตัวเองให้เป็นอย่างนั้นได้นะคะ แต่อย่าอนุญาตตัวเองนะคะ ให้เรา ล้มเลิกนะคะ หรือว่าพ่ายแพ้ต่อการไปถึงเป้าหมายของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเราสามารถทำมันได้เนี่ย แล้วเรามองย้อนกลับไป ในสิ่งที่เราเป็นก่อนหน้านี้นะคะ เราจะรู้สึกว่า ว้าว มันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากๆนะคะ อย่างตัวมุกเองเนี่ย มุกก็รู้สึกว่า ว้าว มันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเหลือเกิน ที่จากที่เราไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ แม้แต่คำว่า thank you นะคะ มุกก็ พูดแล้วก็ยังงงว่าฉันพูดถูกออกเสียงถูกหรือเปล่า สะกดก็ยังไม่ถูกเลยนะคะ แล้วในปัจจุบันมุกสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ พูดภาษาอังกฤษกับคนอื่นได้ อธิบายเป็นภาษาอังกฤษได้ ให้คำแนะนำเป็นภาษาอังกฤษได้ หรือแม้กระทั่งเขียนอีเมลเป็นภาษาอังกฤษได้ สอบถามข้อมูลต่างๆเป็นภาษาอังกฤษได้ มันเป็นสิ่งที่ทำให้มุกรู้สึกว่า นี่แหละเวลาที่เราเสียไปกับการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย มันไม่ได้สูญเปล่านะคะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราภูมิใจ นะคะ เพราะฉะนั้นอย่า ขี้เกียจนะคะ แล้วก็อย่ายอมพ่ายแพ้ต่ออุปสรรคนะคะ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ ถ้ามุกทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ If I can do it, you can too. Bye bye.